เอาเร็วๆ
อะไรฉันบอกโอ้โหแล้วนี
งั้น่เริ่มใหม่นะต้องอ่านทั้งหน้าเลยถ้ามีอ่านผิดแสดงว่าน้องซันอ่านไม่ได้ต้องอ่านใหม่ทั้งหน้าเลย อ่ะเร็วๆน้องซันอ่านได้แม่รู้อยู่แล้วลูกอ่ะ
โมเมเชโมมา
อ่ะต่อไป อ่ะเร็ว
แม่ฉันไม่รู้ว่า โอเค
อ่ะต่อไป
เจโต
อ่ะต่อไป
ไม่น่าไม่รู้ว่าโกเก
ตัวอะไรลูก
น้องพันไม่รู้ว่าแม่
เริ่มใหม่หมดเลยนะ
ไม่เอา
อ่ะเร็วๆ
ไม่รู้ว่าแม่
อ่ะเร็วตัวอะไรล่ะ นี่ตัวอะไร
โหลเล